เมารักมันหนัก กว่าเหล้าเขาว่าเมารักมันหนัก ไม่เบาแต่คนเมาเหล้า นั้นเมาเกเร ชีวิตสอนรามเคยงามสง่า ผิดศีลข้อห้าสุราเขาห้ามถูกพ่อตัดสิทธิ์ชีวิตเสื่อมทรามชีวิตรุ่มรามเพราะดื่มสุรา ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอโทษนะ
ใครจะให้รางวัลน้องโบกน้องเวลลองเรียกได้เลยครับไอ้หนู
เป็นคนขี้เหล้า สาวๆไม่เฉียดทั้งพ่อ ก็เกลียดคอยเบียดคอยบังสอนรามวันนี้ ไม่มีตังขอเงินผมบ้างกี่ตัง ก็เอา
ขอบคุณนะครับขอบคุณ
ได้เงินใส่มือ จะซื้อข้าวแกงได้ใบแดงๆจะแบ่งซื้อเหล้า ต่อไปอยากบวชเทขวดน้ำเมารู้ตัวว่าเหล้า นั้นเมา ไม่ดี คนเมา ขับรถ เออ เออ เออคนเมาขับรถ แล้วหมดสภาพคนเมาแล้วขับเขาจับ เขาจี้ กินเหล้าเงินเปลืองมีเรื่องต่อยตี ฆ่ากันเป็นผี ก็มี มากมาย ขอบคุณครับ ได้จ้ะ กินเหล้าเมามากซ้ำซากเราหรือขาดคนนับถือในขั้นสุดท้ายเดินขวางถนน เดินพ้นน้ำลายคิดแล้วนายเดินสายโซ เซ คิดถึง ญาติมิตรที่ติดที่ตามเคยรักสอนรามว่างามว่าเก๋ จะเลิกเกกมาเรกข เป็นพระเอกลิเก รักพี่ป้านะเจที่ทุ่มเท เอาใจ หากใคร ให้แบ่ง เออ หากใครให้แบ่งใบแดงก็รับเป็นเงินเป็นทรัพย์จะรับเอาไว้ แบ่งยี่สิบ ก็รับได้
ขอบคุณครับ
เป็นเงินเป็นทรัพย์จะรับเอาไว้จะนอนกบตลอดจะนอน กอด มาลาย
ไม่รู้จะคุมใครเลยกู นี่ก็ปะกิจนู่นก็ตะป๊อก
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
มีด้อมกับเขาด้วยตะป๊อก
โอ้โห ไอ้หนูทำไมดูแก่จังลูกเนี่ย
เขาอยู่ไฟไม่นาน ครับขอบคุณครับ
จะนอนกบตลอดจะนอน กอดมาลาย พ่อแม่ที่ให้ สอนราม จะไม่ ลืม พระคุณ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ